สวัสดีครับ วันนี้ทิดแดนนะครับ จะตามไปดูบ่อกบของลุงต้อมนะครับ ที่เขาเลี้ยงที่ pakchong นะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าบ่อกบของลุงต้อม หน้าตาจะเป็นยังไง ติดตามไปดูได้เลยนะบัดนี้ครับผม
เดี๋ยวมาแอบดูห้องขังนักเลงนะครับ ชุดนี้ก็คือ ที่แยกมาจากคอกอนุบาลนะฮะ แยกออกมา เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันกินตัวเล็ก ก็เลยต้องแยกออกมา กระโดดกันจุ๊บจ้ำจุ๊บจ้ำนี่ใหญ่มากจะมีบางตัวที่แบบใหญ่กว่าเพื่อนมากเลย ไม่รู้ตัวไหนบ้างที่มันกินในตัวเล็ก ใหญ่มาก อาหารจะแยกไว้บนบกนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเสีย ตะไคร้ให้ ทำที่หลบให้เหมือนเดิม เปลี่ยนถ่ายน้ำก็ง่ายๆครับเนี่ยเปิดเลย เนี่ยเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำ น้ำก็จะหมุนเวียนออกมา น้ำเสียก็จะหมุนออกนะฮะเนี่ยเขาจะชอบมากเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำจะสดชื่น ชอบมาก ชอบเล่นน้ำถ้ามีเวลาผมก็จะเปลี่ยนถ่ายสองวันเปลี่ยนทีนะฮะเนี่ยน้ำก็จะหมุนไหลออกชุดนี้ตัวใหญ่มากจุ่มจ้ำจุ่มจ้ำเนี่ยนี่ใหญ่มาก กบอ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 บนะครับ HugJungFarm pakchong มาที่เดียวครบจบ หอยปู ปลา กบ ไก่ไข่ มีครบ ชอบเขาเลยล่ะ ถ้าลองเปลี่ยนถ่ายน้ำให้อย่างเงี้ย ถ้าวันไหนเปลี่ยนถ่ายน้ำนะ กบจะชอบมาก ชอบมาเล่นน้ำเนี่ย น้ำมันก็จะไหลหมุนเวียนออก นะก็จะสะอาด ตัวโตมาก โตไวมาก อาหารจะอยู่ข้างบนนะฮะเพื่อไม่ให้น้ำมันเน่ามันเสีย เนี่ยจะใส่ข้างบนเนี่ย เขาจะขึ้นมากิน นี่ใส่ใบตะไคร้ไว้ปลูกตะไคร้ไว้ให้ มีทั้งพื้นที่เป็นปูนแล้วก็ดินนะฮะมีที่หลบ เนี่ยตรงนี้เขาหลบเขาแอบหลบอยู่ได้หมด เลี้ยงง่ายครับกบ ไม่มีปัญหามีปัญหาเดียวก็คือ ไอ้ตัวใหญ่กินตัวเล็ก ต้องคอยสังเกตเอา นะครับนี่ เรียกมาจากบ่ออนุบาลนะฮะ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ ใหญ่กว่าเพื่อนอีกมั้ง นี่วันไหนเปลี่ยนถ่ายน้ำนี่จะชอบมาก อบอบอบ HugJungFarm นะครับ pakchong เดินเหยียบ นะก็จะแอบอยู่ตามนี้แหละฮะ หลบ เดินไม่ระวังก็เหยียบ มาที่เดียวครบจบนะครับ ปูหอย ปลากบ ไก่ไข่ ช่วงนี้กำลังเริ่มต้นนะครับฝากติดตามนะครับ HugJungFarm pakchong